เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota 3ห่วงครับทนหายห่วง เครื่องเกียร์ดีสียังสวยเงาวับรอบคันครับแม็กก็ยังสวยยางดอกดีใช้ได้อีกยาวเลยรถสภาพดีมากๆครับเจ้าของดูแลไว้อย่างดี เครื่องดีเกียร์ดีด้วย เดิมๆครับเดิมทั้งคัน เกียร์ธรรมดาพร้อมใช้ได้เลย แอร์เย็นๆราคานี้ครับ 32,500 บาท ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน เดินทางไกลสบายกระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับ มีแอมปีด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆ ถูกๆ และซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ซุ้มโช้คซ้ายขวาคันหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ บอดี้เดิมทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องโดยสารก็สะอาด สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ ราคามอเตอร์ไซค์ 32,500 บาทสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ